สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ้ยอีกครั้งแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่ สี่ กันแล้ว อี พี สี่ แล้วนะคะสำหรับคลิปสอนวิธีการใช้งานบอร์ด Raspberry Pi ค่ะ อย่างที่นุ้ยได้บอกไปนะคะว่าในคลิปนี้นุ้ยจะมาสอนทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Facebook Fanpage Like Counter Display ค่ะ โดยการแสดงผลของเรานะคะ หรือว่า Display เนี่ยเราจะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ เซเว่น segment นั่นเอง ตัวนี้ แปด digit ค่ะ ใช้ ไอ ซี เบอร์ แม็ก เจ็ดสองหนึ่งเก้า ค่ะ เจ้า ไอ ซี เบอร์ แม็ก เจ็ดสองหนึ่งเก้า เนี่ยนะคะ เป็น แอล อี ดี Display Driver แปด digit ค่ะ ซึ่งใช้การสื่อสารแบบ เอส พี ไอ ค่ะ ข้อดีของเจ้า ไอ ซี ตัวนี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยควบคุม แอล อี ดี ได้หลายๆดวงนะคะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลือง จี พี ไอ โอ ด้วย เพราะเจ้า แม็ก เจ็ดสองหนึ่งเก้า เนี่ยสามารถควบคุมผ่านทางพอร์ต เอส พี ไอ ได้นั่นเองค่ะ และเจ้า Raspberry Pi ของเราเนี่ยนะคะ ก็มีพอร์ต เอส พี ไอ ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอยู่ขาไหนบ้างค่ะ ช่องสัญญาณ เอส พี ไอ ของ Raspberry Pi จะอยู่ที่ขา สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหก ค่ะ ขา สิบเก้า จะเป็น Master Output Slave Input หรือว่า เอ็ม โอ เอส ไอ ขา ยี่สิบเอ็ด จะเป็น Master Input Slave Output หรือ เอ็ม ไอ เอส โอ ขา ยี่สิบสาม จะเป็น Serial Clock ขา ยี่สิบสี่ จะเป็น Slave Select ศูนย์ และขา ยี่สิบหก จะเป็น Slave Select หนึ่ง ค่ะ และเมื่อเรานะคะ รู้แล้วว่าช่องสัญญาณ เอส พี ไอ เนี่ยอยู่ขาไหนของ Raspberry Pi บ้างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวงจรกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็จะมี Raspberry Pi ของเราบอร์ดนี้นะคะ มี เซเว่น segment display ตัวนี้ แปด digit ค่ะ แล้วก็มีสายจ้ำนะคะ female ที่เป็นหัวตัวเมียทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยค่ะ วี ซี ซี เชื่อมเข้ากับแรงดันไฟ ห้า โวลต์ที่ขา สอง ground เชื่อมเข้ากับ ground ที่ขา หก Digital Input เชื่อมเข้ากับ เอ็ม โอ เอส ไอ ที่ขา สิบเก้า Chip Select เชื่อมเข้ากับ Slave Select ศูนย์ ที่ขา ยี่สิบสี่ Clock เชื่อมเข้ากับ Serial Clock ที่ขา ยี่สิบสาม จากนั้นนะคะให้เปิดการใช้งานช่องสัญญาณ เอส พี ไอ ของ Raspberry Pi ค่ะ โดยให้เรานะคะไปที่ Terminal ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง sudo เว้นวรรค raspi ขีด config ไปที่ Advanced Option เอส พี ไอ ตอบ yes แล้วก็โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะเรามาติดตั้ง Python เอส พี ไอ Library กันนะคะ โดยพิมพ์คำสั่ง sudo เว้นวรรค apt-get เว้นวรรค install เว้นวรรค python ขีด dev หรือว่า dev เว้นวรรค python ขีด pip หรือว่า pip นะคะ จะมีคำถามขึ้นมาให้ตอบ y แล้ว enter ค่ะ แล้วก็ sudo เว้นวรรค pip เว้นวรรค install เว้นวรรค spi dev ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาติดตั้ง library ให้กับ เซเว่น segment กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องติดตั้ง Git นะคะ เพื่อที่จะโคลน library ของ เซเว่น segment จาก GitHub ก่อนค่ะ โดยพิมพ์ sudo เว้นวรรค apt-get เว้นวรรค install เว้นวรรค git แล้วก็ตอบ y แล้ว enter ค่ะ จากนั้นก็โคลน library โดยใช้คำสั่ง git clone ตามด้วย ยู อาร์ แอล ของ library ตามลิงก์นี้ค่ะ จากนั้นเข้าไปติดตั้ง library ที่เราโคลนมาค่ะ ให้พิมพ์ cd เว้นวรรค mac เจ็ดสองหนึ่งเก้า เพื่อที่จะเข้าไปใน directory mac เจ็ดสองหนึ่งเก้า แล้วก็ติดตั้งด้วยคำสั่ง sudo เว้นวรรค python เว้นวรรค setup dot py เมื่อเรานะคะติดตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะว่า เซเว่น segment ของเราเนี่ยจะใช้งานได้หรือเปล่า ให้เราพิมพ์ sudo เว้นวรรค python เว้นวรรค examples slash seven segment dot py จากนั้นเราจะโคลนโค้ดตัวอย่างจาก GitHub ของ Home of Maker นะคะ โดยใช้คำสั่ง git clone แล้วตามด้วย ยู อาร์ แอล github dot com slash homeofmaker slash raspberry pi dot git จากนั้นให้แก้โค้ดก่อนนะคะ โดยไปที่เมนู Programming Python สาม ไปที่ไฟล์แล้วก็เปิดโค้ดที่มีชื่อว่า facebook likes count dot py ที่เพิ่งโคลนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นเราจะต้องใส่เพจ ไอ ดี กับโทเค็นของเพจที่เราต้องการด้วย วิธีดูเพจ ไอ ดี เนี่ยนะคะทำได้โดยไปที่เบราว์เซอร์แล้วพิมพ์ developers dot facebook dot com แต่จะต้องล็อกอิน Facebook ก่อนนะคะ จากนั้นไปที่ Tool and Support Graph เอ พี ไอ Explorer คลิกที่ Get แล้วก็เลือกเพจของเรา เราก็จะได้โทเค็นตรงช่อง Access Token เราก็ Copy แล้วก็ไปวางในโค้ดได้เลยค่ะ Access Token ในที่นี้นะคะจะเป็นแบบง่ายๆค่ะ มีระยะเวลาการใช้งานแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะใช้แบบถาวร ก็ให้ไปสร้าง Facebook Application แล้วก็ใช้เป็น Application Token แทนนะคะ กลับมาที่เบราว์เซอร์นะคะ คลิกที่ Submit แล้วก็จะเจอ ไอ ดี กับชื่อเพจของเรา ให้ Copy ไอ ดี แล้วก็ไปวางไว้ในโค้ดค่ะ จากนั้นก็เซฟได้เลย คราวนี้นะคะเราลองมาทดสอบโค้ดกันค่ะ ให้ไปที่ Terminal แล้วก็พิมพ์ sudo เว้นวรรค python เว้นวรรค raspberry pi slash fb underscore likes underscore count dot py แล้วก็ enter ค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับโปรเจกต์ของเรา โปรเจกต์ Facebook Fanpage Like Counter Display โดย Raspberry Pi ค่ะ แต่ว่าตัวเลขคนกดไลค์ยังน้อยอยู่เลยอะค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์หน่อยนะคะนะนะ แล้วในตอนหน้านะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆไปทำโปรเจกต์ที่น่าสนใจอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถร่วมพูดคุยกับนุ้ยค่ะ กับทีมงาน Gravitech จะแนะนำหรือว่าติชมเข้ามาก็ได้ ผ่านทางเว็บบอร์ดของเว็บไซต์เรา หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาที่ Facebook ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามชมคลิปอื่นๆของ Gravitech ได้ทาง YouTube Channel GravitechThai ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ